คบ แปด ปีคุกเข่าขอแต่งที่เมืองนอกบ้านเชียงใหม่หมากปริญ ตอบข่าวดี พร้อมลูบท้องคิมเบอร์ลี่ เตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอนนี้โลกทั้งใบกำลังกลายเป็นสีชมพูสำหรับคู่รักนักแสดงหมากปริญและคิมเบอร์ลี่หลังมีการขอแต่งงานมองไกลไปถึงชีวิตคู่พร้อมสร้างเรือนหอไว้รอแล้วเหลือแค่พิธีวิวาห์ที่ทุกคนต่างตั้งตารอคอยล่าสุดทางอินสตาแกรมของโพลิพัสมีการเผยคลิปขณะที่หมากและคิมเบอร์ลี่มาพบปะพูดคุยกับแฟนคลับที่มารอมีการถามไถ่เรื่องข่าวดีก่อนจะมีเรื่องให้แฟนคลับพากันกรี๊ดสนั่นเมื่อหมากเอามือไปลูบที่หน้าท้องของคิมเบอร์ลี่ก่อนจะช็อต feel ด้วยการพูดว่าน้ำหนักขึ้นเล่นเอาสาวคิมเบอร์ลี่หลุดเขินจนไปไม่เป็นก่อนจะรีบส่ายมือบอกว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดและหันไปตีหมากเบาๆอารมณ์ประมาณว่าแฟนๆเข้าใจผิดกันหมดนึกว่ากำลังจะมี baby ซะแล้วคิมเบอร์ลี่พาตรวจเรือนหอบ้านในอนาคตกับหมากปริญอีกหนึ่งคู่รักที่ชีวิตลงตัวจนหลายคนตั้งหน้ารอคอยฤกษ์วิวาห์ในปีหน้าสำหรับว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสและหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ที่วางแผนสร้างครอบครัวด้วยกันซึ่งทั้งคู่ก็ได้เริ่มเตรียมความพร้อมในการทำเรือนหอและงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไปทีละสเต็ปล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพระหว่างเดินตรวจบ้านพร้อมกับเขียนแคปชั่นอวดรูปภาพบ้านระหว่างการสร้างที่เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างจนแฟนคลับเห็นต้องเข้ามาแซวทางด้านชาวเน็ตต่างบอกว่าอยากดู home tour แล้วค่ะสวยมากๆค่ะทางบ้านเจ้าของบ้านค่ะน้องคิมใหญ่มากค่ะโหคฤหาสน์หมากคิมไปตรวจบ้านสวยขนาดบ้านหรือคฤหาสน์คะใหญ่โตมากแต่ก็ปลื้มปิ่มไปกับน้องๆด้วยนะคะเป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานแปดปีแล้วแต่ดีกรีหวานของคู่พระเอกหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริไม่มีลดลงเลยแม้แต่น้อยยิ่งในช่วงที่ผ่านมาบรรยากาศรอบตัวของทั้งคู่ก็อบอวลไปด้วยความรักจนหลายคนเชียร์ให้มีข่าวดีเรื่องงานวิวาห์กันสักทีและล่าสุดพระเอกหนุ่มหมากปริญออกมาแย้มความคืบหน้าเรื่องแต่งงานแล้วโดยยอมรับว่ามีฤกษ์อยู่ในใจแล้วพร้อมกับบอกใบ้ว่าสถานที่ที่จะใช้สำหรับขอแต่งงานเป็นสถานที่ที่มีความหมายกับเราทั้งสองคนแน่นอนหลายอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างจะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่ยังไม่ได้เคลียร์คิวนะมันเป็นเรื่องของจังหวะที่เราอยากให้เกิดขึ้นแบบสวยงามและสมบูรณ์แบบผู้ใหญ่ก็น่าจะรู้จากการกระทำของเราสองคนอยู่แล้วครอบครัวเราสนิทกันทางครอบครัวของผมและของน้องด้วยเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราจริงจังและมั่นใจกันสถานที่ขอแต่ง plan ไว้ทั้งในและต่างประเทศต้องเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญกับเราทั้งสองคนแน่นอนถามว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างประเทศมันมีทั้งสองที่เลย